เราผู้ชายเอาเยอะใช่ไหม
เยอะคนก็เรื่องเยอะ
ใครอะโตอะทำไมอะ
กินนู่นกินนี่เอ๊
เรื่องเยอะ เดี๋ยวจัดให้แล้วเอาอะไรอีกฮะ
เอาอะไรอีก
อือฮึก็มีกุ้ยช่ายกับหมูมะนาวก็พอแล้ว
เอาอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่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 เอาแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปกินในเจือด้วย
ได้เลย
ไปกินในเจือกันสักวันสองวัน
กุนเชียงเอาไหม
อะไรนะ
เชียงเอาไหมจะได้ไปซื้อมาไว้
เอาหรือเปล่า
อืมไม่เอา
ไม่
ได้ยิน
เอาเอากุ้ยช่ายก็พอแล้วแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปกินในเจือกัน
เอาพูดสิพูดพูด
ฮะ
พูดกลับไหม
อะไรนะ
เอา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 กุ้ยช่ายเยอะหน่อยก็ได้ครับแม่ กินได้หลายมื้อครับแม่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกลางคืนไปกินในเจือกันครับ
อ๋อไม่กลัวโควิดหรือไง
อืมคราวที่แล้วเรายังไปกันเลยครับแม่เรายังไม่กลัวเลยครับคราวนี้เราก็ไม่กลัวครับ อืม
จ้าอ่ะ
ครับก็นั่นแหละหมูมะนาวหมูมะนาวไม่ต้องเยอะหรอกครับเอาเอาเอากุ้ยช่ายเยอะหน่อยแค่นั้นเองถ้าถ้าหาได้นะฮะหาไม่ได้ก็แล้วไปช่างมันครับ
เดี๋ยว เอามีมีเดี๋ยวสั่งเขาอ่าเดี๋ยวสั่งให้เขาเอามาให้จ้า
อื ม
เออได้เลย แล้วกลับกันมานานยังเนี่ย
กลับไหน
กลับมาบ้านนะสิ
ทำไม
ก็ถามดูกินข้าวแล้วจะนอนหรือยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้ละเออนอน แล้วพรุ่งนี้จะมาตอนไหน
กลางคืนไงคุณแตน
เรามาถึงนี่เช้ามืด
อืม
เออจ้า
อืม แค่นี้แหละ
ตามนั้น
อืม
จ้าอ่าสวัสดีนะคะ
จ้า